เมนูลดพุงวันที่ แปด วันนี้เสิร์ฟน้ำพริกทูน่ากินกับผักแล้วก็ไข่ต้ม วันนี้โบได้ผักกาดขาวน้อยมาจากโรงเรียนของลูก เป็นผักที่เด็กๆปลูกเองนะ สดแล้วก็น่ากินมาก เห็นแล้วก็คิดถึงน้ำพริกทันทีเลย มีทูน่ากระป๋องอยู่ในบ้านพอดี วันนี้เลยตั้งใจว่าจะทำน้ำพริกทูน่าคั่วหอมแดงพริกกระเทียมให้หอม แล้วก็เอาไปตำตำตำให้ละเอียด ช่วงคุมอาหารเวลาโบจะกินอะไรโบก็จะใช้แอปนี้นะแอป CalGuru ใช้ง่ายมากเลยนะ แค่ใส่รูปอาหารลงไปโปรแกรมก็คำนวณแคลอรี่ให้เสร็จสรรพวันนี้โบใช้ทูน่าหนึ่งกระป๋องเล็กนะ เทเอาน้ำออกก่อน แล้วก็จัดการใส่ลงไปแต่เนื้อโบปรุงรสด้วยน้ำปลากับมะนาวแค่สองอย่างนี้เองนะ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มผงนัวหรือว่าตัดรสด้วยน้ำตาลก็ตามสะดวกเลย เสร็จแล้วก็แค่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ คือตอนทำนี่คือหอมมาก เสร็จแล้วก็จัดใส่จานนะ วันนี้โบมีทั้งผักสดแล้วก็ผักลวก เติมไข่ต้มยางมะตูมเข้าไปเพิ่มโปรตีนจุกๆ น้ำพริกทูน่าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นน้ำพริกที่ทำง่ายมากๆเลยนะ แถมยังได้โปรตีนเยอะมาก กินคู่กับไข่ต้มแล้วก็คลุกกับข้าวสวยร้อนๆคือฟินสุดๆ ผักกาดขาวน้อยที่เด็กๆปลูกเองก็คือสดกรอบ กินคู่กับน้ำพริกทูน่าเข้ากันมาก อยากให้ลองทำกันดูนะ